วันนี้มาแนะนำอาหารสำหรับคุณแม่ที่เป็นเบาหวานค่ะ คุณแม่หลายๆท่านนะคะที่พ้นช่วงแพ้ท้องไปแล้วนะคะ ก็คือเข้าเดือนที่สี่เนี่ยจะเริ่มมีอาการหิวบ่อย จนบางทีเราอาจจะกินเยอะเกินไปหรือว่ากินอาหารที่มีน้ำตาลสูงจนอาจเกิดเป็นเบาหวานได้นะคะ ซึ่งเมื่อเป็นแล้วนะคะ เราก็อาจจะต้องดูแลตัวเองกันเป็นพิเศษ แล้วก็เลือกทานอาหารที่ดีค่ะ วันนี้มีมาแนะนำสี่ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรก เน้นโปรตีนจากเนื้อปลานะคะ แล้วก็เลือกไก่ที่ไม่ติดหนัง เลือกหมูที่ไม่ติดมัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ปรุงอาหารด้วยการใช้น้ำตาลเยอะเกินไปค่ะ ถ้าไม่ใส่เลยได้ยิ่งดีนะคะ ข้อสองก็คือเลือกทานข้าวชนิดไม่ขัดขาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง หรือว่าข้าวซ้อมมือ สาม หลีกเลี่ยงการทานอาหารประเภทสะสมอาหารในหัวใต้ดินนะคะ เช่นพวกเผือก มันสำปะหลัง แครอท รวมถึงข้าวโพด และก็ฟักทองค่ะ และที่สำคัญข้อสุดท้ายนะคะ งดอาหารหวานทุกชนิด ทั้งขนมหวาน น้ำหวาน ผลไม้ที่มีรสหวานจัด อย่างเช่น ละมุด ลำไย ทุเรียน ขนุนและเงาะด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังแนะนำให้งดทานผลไม้อบแห้งที่มีรสหวานจัดด้วยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ